หัวข้อ Room temporarily setting หัวข้อนี้จะเป็นการกำหนดห้องเทมป์หรือห้องที่ไม่ใช่ห้องพักของลูกค้า เช่น ห้องบัญชี ห้องฝ่ายบุคคล หรือห้องของผู้บริหาร การกำหนดห้องเหล่านี้จะนำไปใช้ในการดูว่าห้องไหนต้องการการซ่อมบำรุงหรือไม่ จะประกอบไปด้วย ชื่อของห้องเทมป์ ชนิดของห้องเทมป์ สถานะการใช้งาน การแก้ไขข้อมูล และการลบข้อมูล ในการเพิ่มข้อมูลห้องเทมป์สามารถทำได้โดยการคลิกไปที่ปุ่ม New Room Temp จากนั้นจะปรากฏหน้าจอ New Room Temporarily จากนั้นให้ทำการบันทึกข้อมูล อันดับแรกให้ทำการระบุชื่อของห้องเทมป์ที่เราต้องการนะคะ ต่อไปก็ให้ระบุข้อความเพิ่มเติมเกี่ยวกับห้องเทมป์นั้นๆ ต่อไปให้ทำการกำหนดสถานะของห้องเทมป์โดยสามารถเลือกสถานะได้สองแบบค่ะ คือถ้ากดปุ่ม Yes แสดงว่าห้องเทมป์นั้นๆ สามารถใช้งานได้ หรือกดปุ่ม No แสดงว่าห้องเทมป์นั้นๆ จะไม่สามารถใช้งานได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการระบุลำดับที่ต้องการให้แสดงที่หน้า Room temporarily setting ระบบจะกำหนดให้อัตโนมัติ โดยจะแสดงเป็นลำดับล่าสุด สามารถแก้ไขได้ค่ะ เมื่อเราทำการบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม Save ระบบจะทำการบันทึกข้อมูล หรือถ้าต้องการยกเลิก ให้กดปุ่ม Cancel and Back เพื่อกลับไปยังหน้าจอ Room Temporarily Setting ต่อไปนะคะจะเป็นการแก้ไขข้อมูลค่ะ เราสามารถทำการแก้ไขข้อมูลได้โดยคลิกไปที่ไอคอน Edit ค่ะ จากนั้นให้ทำการแก้ไขข้อมูลที่เราต้องการนะคะ เมื่อทำการแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มอัปเดต ระบบจะทำการอัปเดตข้อมูลให้ที่หน้าจอ Room Temporarily Setting ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการลบข้อมูลค่ะ เราจะสามารถทำการลบข้อมูลได้โดยคลิกไปที่ไอคอน Delete จากนั้นระบบจะทำการโชว์ข้อความเพื่อยืนยันการลบข้อมูลนะคะ ถ้ากดปุ่มโอเค แสดงว่าต้องการลบข้อมูลนั้น หรือถ้าต้องการยกเลิก ให้กดปุ่ม Cancel เพื่อยกเลิกนะคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถกำหนด Room Temporarily Setting ได้แล้วค่ะ
หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ บริษัท Thaisoftware Enterprise จำกัด